วัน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 จากฉากเมื่อกี้ <laughs> รถระเบิดไปเรียบร้อย ทีหนึ่ง ด้วยฝีมือความขับรถกากๆแบบผมนะครับ เราก็ต้องเข้าใจกันมั่งอะไรพวกนี้อ่ะ
ไม่ขับอ่ะ
วัน
ขับขับไงอะ
ฮะ
กดอะไรอ่ะ
กดกดเมาส์ซ้ายเร่ง ครับขออนุญาต ขับรถก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยตอบ แคส เกมอยู่ครับ
ใครถามมา
เฮ้ย ตอบผิดคน เพื่อนแคสเกมอยู่ คุณดุลนั่นเอง
คนที่เล่นทูมินี่อะไรนั่นด้วยปะ
อะไรนะ นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วถามเขาถามมา cast เกมอะไรอยู่
อ่าถามว่าไอ้นี่ ก็เพื่อน ก็เพื่อนในโรงเรียนนั่นแหละ
ใครอ่ะ
อะ
ใครอ่ะ
ก็บอกว่าไอ้ดุล
ดูผู้ชายที่แฟนอยู่ปะ
ฮะ
ชื่อเต็ม
ไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จัก ใช้ปืนได้ถูกเวลามากเลยเพื่อน เปลี่ยนปืนก็ไม่ได้ ฮะ ไปทางไหนอะเนี่ย อ๋อ อ่าอ๋ออยู่ทาง อ๋อ ไปยังไงวะเนี่ย
Hey, grab your gun. I'm taking the wheel.
เอาเปลี่ยน เปลี่ยนกันแล้ว อ๋อ
Hang on! I'm taking a shortcut!
เฮียแกไม่ให้เฮียแกขับซีซัวเลยนี่หว่า
There we go!
แล้วแล้วเฮียแกชกหน้าต่างทำไมอะ
You're not gonna lose us, Ada!
บอกฉันก็โอเค ไปละ
เฮ้ย
ไม่อยาก
น้องเงียบเลยเว้ย ยังเราจะเป็นฉากจบ วัน ยิงหน่อย เย็ดเร่งเร่งความเร็วได้แล้ว ฝีมือคริสขับคนละเรื่องของกูเลย มาเออไม่เปล่า เอายิงรถเอด้าไม่เห็นเป็นไรเลย
ขับตามนี้
แซงแซงรถเอด้าไปแล้ว บึ้ม รถบึ้มแต่ไม่เห็นเป็นไรเลย
H Q to Alpha. We've spotted an aircraft carrier of unknown origin in the harbor. Chatter we've picked up indicates it might belong to Neo Umbrella.
เรียนลองแต่โดดว่า
บึ้มไปตามทางบึ้มไป
โดด โดดยัง
เฮ้ยทำไมรถอ๋อเชี่ย อะไรอ๋อไม่ ไม่เป็นไรเลย โอ้ปักกังนัมสตาร์
That's where Ada's headed. You can't let her reach it. Hold on!
กังนัมสตาร์
I'm gonna jump it!
ปักกังนัมสตาร์ เอ๊ะถึงแล้ว อ่า รถความ โอ้ยจุก เอดา สลบ จบแล้ว
จบสักที
เวนแรงสี่
ได้แรงอะไร
แรงสี่จำมาถูก
ได้แรง
ฮะ
ได้แรงเอส
เชอ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ chapter ที่สาม ไว้เจอกันใหม่ chapter หน้าครับ สวัสดีครับ